เบสรับตงตงไม่หวานตลอดไม่มุ้งมิ้งเหมือนเดิม น้อยใจฝ่ายชายติดสิ่งนี้ขั้นหนัก เบสลักษวนีเผยเรื่องรักๆไม่ได้หวานกับหนุ่มตงตงกฤษกรตลอดเวลา รับมีงอนฝ่ายชายติดสิ่งนี้ขั้นหนัก มีพูดอ้อนทุกวันนี้อยากให้ติดหนูค่ะ เผลอแป๊บเดียวคู่รักนักแสดงสาวเบสลักษวนีกับตงตงเดอะสตาร์หรือตงตงกฤษกรก็จับมือเดินทางมาด้วยกันกว่า1ปีแล้วโดยล่าสุดเมื่อวันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมา สาวเบสก็ได้เผยชีวิตรักว่าจริงๆแล้วไม่ได้สวีทตลอดเวลา ก็มีงอนๆกันบ้าง เพราะตงตงติดเกมหนัก เบสลักษวนีกล่าวว่า1ปีผ่านไปเร็วมาก แต่ความหวานก็มีตกบ้าง จะให้ข้างกันตลอดเวลาก็ไม่ได้ จะมีหมวดที่จริงจังกับชีวิตมากขึ้นคุยกันเรื่องจริงจังมากขึ้น ไม่ได้ง้องอนหรือมุ้งมิ้งกันแบบตอนแรกๆแล้ว แต่จริงจังที่ว่าเป็นเรื่องงาน เพราะต่างคนต่างงานเยอะ จึงต้องแบ่งเวลากัน เจอกันได้แค่ตอนไหน จะเจอกันบ่อยแบบเดิมก็ไม่ได้แล้ว แต่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเวลา ยอมรับว่าไม่น้อยใจถ้าทำงาน แต่ถ้าเล่นเกมก็มีบ้าง ตงตงติดเกม ถ้าว่างจากงานปุ๊บ ก็จะเล่นแต่เกม เบสก็จะน้อยใจซึ่งตงตงก็บอกว่าไม่ได้ไปเกเรที่ไหน ก็นั่งเล่นเกม เบสก็เลยโอเค ติดได้แต่บางทีเยอะเกิน เคยบอกขอไปนอนก่อน จนตื่นมาอีกวันตงตงก็ยังเล่นเกมอยู่ เมื่อถูกชงว่าติดหนูดีกว่า เบสตอบว่าติดหนูก็ดีค่ะ ไม่ติดอยากให้ติดมากเลย ไม่ติดสักที ติดแต่เกมเนี่ย ทุกวันนี้อยากให้ติดหนูค่ะ พร้อมกับหัวเราะทิ้งท้ายค่ะ สาวเบสเนี่ยยังเผยอีกว่า ไม่ได้ห้ามถึงขั้นไปยึดเกมเขา แค่มีน้อยใจบ้าง เพราะเมื่อก่อนจะมีพาไปกินของอร่อยๆ เดี๋ยวนี้บอกว่าเหนื่อย แล้วก็เล่นแต่เกม เบสก็จะงอน เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของเบสลักษวนีที่น้อยอกน้อยใจ เรื่องที่หนุ่มตงตงเนี่ยติดเกมหนักมากเลยทีเดียวค่ะ ยังไงมันก็เป็นเรื่องของความรักนะคะ ความรักมันก็ต้องใช้เวลา ต้องมีเวลาส่วนตัวกันบ้าง และทั้งคู่เนี่ยก็ยังบอกอีกว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องความรักแต่อย่างใดแค่น้อยใจเฉยๆที่พี่ตงตงเนี่ยติดเกมหนัก แต่เรื่องการแบ่งเวลาได้เขาแบ่งเวลากันได้ดีเลยทีเดียวค่ะ